สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งคอกเห็ดครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าฮอดใดแล้วครับ หลังจากที่เราได้เฮ็ดไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ว่าเป็นจั่งใดแล้วครับ ไปเบิ่งเลยครับ ครับ เราก็อยู่ในช่วงเฮ็ดโครงไม้อยู่ครับ ได้ประมาณจัก 40 เกือบสิ 50% แล้วล่ะครับ แต่ว่าไก่นี่ ไก่กับเป็ดนี่ตายสิเบิดคอกแล้วครับ ขึ้นบ้านใหม่ดูแฮงครับ พาไปเบิ่งรอบๆ ครับ อันนี้ก็สิเป็นประมาณว่าชั้นวางเห็ดครับ สี่ชั้นครับ ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับ เริ่มนี้เรากำลัง อันนี้เราบ่ทันเฮ็ดต่อได้ครับ เพราะว่าไม้เราเบิดครับ เราต้องไปถ่าไปตัดไม้มาก่อนครับ เราสิพาเบิ่งรอบๆ ครับ ใหญ่เติบคือกันเด้อครับ คอกนี่ คอกเห็ดฟาง หรือว่าคอกเห็ดเฟียงบ้านเฮาเนี่ยครับ โครงไม้ล้วนๆ ครับ ประหยัดงบประมาณครับ ช่างก็บ่ต้องจ้างครับ ใส่เองนะครับ ทีมงานเรา มันแนมหน้าผมครับ เดี๋ยวเราต้องถ่ามื้อครับ ถ่าวันหยุดครับ สิได้พากันไปเอาไม้ครับ มาเฮ็ดต่อให้มันแล้วครับ หลังจากที่เราตีโครงตีหยังแล้วอะ ตีโครงข้างในเสร็จ เราก็สิคลุมผ้ายางครับ แล้วเราก็สิเริ่มเพาะเห็ดเลยครับ อีกบ่โดนครับ ได้เบิ่งแท้ครับ เห็ดฟางเป็นจั่งใดครับ ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณ 40-50% แล้วล่ะครับ ใกล้แล้วล่ะครับ ที่เหลือก็สิเหลือแต่ตีโครงทางในแล้วก็คลุมผ้ายางเท่านั้นแหละครับ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเด้อครับ ทีมงานผู้บ่าวอึดเวียก มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ ครับ ขอบคุณครับ